ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวเกมเมอร์ที่รักทุกๆคนนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผม BellSTK แล้วก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะฮะ BellSTK ขอแนะนำเว็บขั้นเทพมี ไอ ดี เกมออนไลน์ขายมากมาย ไม่โกงไม่เกรียนต้องขั้นเทพเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมีบัตรเติมเกม Garena Shell ด้วยนะครับคุณผู้ชม ไอเทมโค้ด Free Fire ก็มีนะครับ
Porsche, I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on these niggas, got me feeling like sports. Dash got so much wood, I could build me a fort. Ain't too many things I
อะไรก็ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้เอาต่อยต่อยเอาเอาเอาเมาส์เมาส์หลอนเอาเมาส์หลอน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  <laughs> โอ้มันต่อยถูกผมอ่ะโอ้ กลี่ <laughs> มันต่อยถูกผมโอ้โห ดีนะมันไม่ต่อยโดนหัวถ้าต่อยโดนหัวเนี่ยเราลดพรวดเลยนะฮะเลือดเราเดี๋ยวเราหาเก็บของกันดีกว่าครับคุณผู้ชมโอ้โหทางนู้นมีบวกกันแล้ววะทางนู้นบวกกันแล้วว่ะคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้เรายังไม่มีปืนดีๆไปใช้ยิงคนเลยเฮ้ย <laughs> ยังไม่มีปืนดีๆเลยโอเคมียาตรงนี้ครับมียาตรงนี้เก็บยาไปฮะเดี๋ยวขึ้นมาเช็คดูด้านบนดีกว่าเก็บของด้านบนก่อนนะโอ้ยอะไรวะเนี่ยเมาส์มันหลอนเมาส์มันหลอน <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้เมาส์มันหลอนผิดปกตินะมันเป็นเพราะเมาส์ผมหรือเป็นเพราะโปรแกรมผมว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับโปรแกรมนะ ครับเอาไม่แตกอีกเฮ้ยไม่แตกอีกเฮ้ยไม่แตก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 โอเคโดนหัวไปหนึ่งเม็ดครับคุณผู้ชมครับโดนหัวไปหนึ่งเม็ดเอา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 ยังไงครับยังไงครับยังไงครับเอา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 เฮ้ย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 ลาดแบบนี้ก็ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยลาดแบบนี้ลาดแบบนี้ก็ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยลาดแบบนี้ก็ได้เหรอครับฮัลโหล เย็ดเคแม่งลาดคนอื่นแบบนี้ก็ได้เหรอไอไอฟัดเอ้ยไอฟัดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนอยู่ข้างในมาลาดผมบ่นี่ลาดผมลาดชุบชุบทำไมชุบทำไม ฮัลโหล motherfucker เออมาชุบทำไมเพื่อน โอเคครับคุณผู้ชมครับเราโดนลาดไปหนึ่งคนก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร นี่แหละไอ้ไอ้นี่แหละที่ลาดเรา มันลาดเราตะกี้ เออมันมีเพื่อนมันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปจัดการเพื่อนมันอีกเราจะไปจัดการเพื่อนมันเพื่อนมันลาดเราเราต้องฆ่าเพื่อนมันเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มียิงกันอีกครับคุณผู้ชมเฮ้ยนั่นไงอยู่ในบ้านนู้นครับเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงว่ะเฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ข้างล่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้ด้านบ้านนี้ก่อนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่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 จุกมาทางนี้ก่อนครับจุกมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเพื่อนนะใจเย็นนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยนั่นไงข้างบนก็มีโอ้โหวิ่งก่อนครับจังหวะนี้วิ่งก่อนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจุกก่อนจุกขอจุกขอจุกแป๊บหนึ่งขอจุกแป๊บหนึ่ง <laughs> ยังไงครับยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยทางไหนยิงอีกทางนู้นยิงอีกครับคุณผู้ชมโอ้โหเฮ้ยข้างบนข้างบนก็มีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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  โอ้โหยิงแบบนี้ก็ได้เหรอครับก็ได้เหรอครับก็ได้เหรอก็ได้เหรอฮะใครมันยิงโอ้โอ้โหเกราะแตกครับคุณผู้ชมเฮ้ยใจเย็นดีนะไอ้นั่นมันยิงช่วยเราครับเราเลยได้ลาดมันไป ใจเย็นนะเพื่อนนะใจเย็นนะเพื่อนนะตอนนี้เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหข้างนี้ข้างนี้โอ้โหโอ้โห โอ้โหอุ้ยทำไมมันเยอะจังเลยวะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนเยอะจัดคุณผู้ชมครับเยอะมากเลยฮะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยยิงก่อนละกันยิงก่อนละกันทำไมมันเยอะทำไมมันเยอะจังเลยวะเฮ้ย ทำไมมันเยอะจังเลยวะเฮ้ยเฮ้ยมันมันโดดลงมันโดดลงจังหวะนี้แหละครับจังหวะเขาโดดลงแหละครับเฮ้ยทางนู้นบวกกันอีกทางนู้นบวกกันอีกนี่นี่ล้มไปหนึ่งเอายังไงแตกไปครับยังไงครับโอ้เก็บของก่อนนะครับยาไม่มีครับเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปเก็บของผมไปเก็บของผมง่ายๆเลยดื้อๆเลย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับ แต่งปืนก่อนครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้มาสิบคิวแล้วเมืองเดียวปาไปสิบคิวครับคุณผู้ชมถือว่าโชคดีมากเลยที่เราไม่ตาย เดี๋ยวเราวิ่งไปดูไอ้ศพทางด้านนู้นดีกว่าครับคุณผู้ชมตะกี้เราฆ่าไว้สามศพนะครับเดี๋ยวโยน airdrop ก่อนละกัน โยนเรียกคนนะฮะไม่ได้โยนเรียกของ เออเอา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 นึกว่าผมไม่เห็นละนี่นี่นี่ วางแบบ easy อะครับผมก็ยิงแบบ easy อะครับอืม เฮ้ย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 รถมารถมารถมาเฮ้ยรถมาเอ้าเอ้าทำไมไม่มีคลื่นไม่มีคลื่นวะทำไมไม่มีคลื่นครับคุณผู้ชมครับนี่นี่ไม่มีคลื่นไม่มีคลื่นโอ้โหเกือบแตกครับคุณผู้ชมตะกี้คลื่นมันไม่ขึ้นอ่ะเฮ้ยโอ้โหคลื่นมันไม่บอกนะฮะตะกี้ ผมก็นึกว่ามันอยู่ข้างหน้าดีนะเราวิ่งมาดูก่อนเราหันหลังไปดูก่อนฮะไม่งั้นเราน่าจะ อืม ไม่อยากจะคิดเลย โอเคเดี๋ยวเก็บของนี่ก็สกาโอ้โหไอวอยาเราก็ไม่มีครับคุณผู้ชม ยาเรามีศูนย์เลยนะฮะทำไมมันแบบ มันอ้อของมันเกลือขนาดนี้แต่ปืนอะไรเราของแต่งปืนอะไรเรามันไม่เกลือนะสิ่งที่เกลือก็คือยาเรานะฮะยาเรามันเกลือมากๆเลยเราจะต้องวิ่งหายาแล้วข้างบนข้างบนเห็นคนครับเห็นคนมันน่าจะยังไม่เห็นผมเอา แอบให้มิดแอบให้มิดดิแอบให้มิดดิเฮ้ยข้างบนข้างบนวิ่งมาชุบเพื่อนหน่อยดิชุบเพื่อนหน่อยดิ เพื่อนนายจะแตกนะ ลงมานะลงมานะยิงเพื่อนก่อนนะ ใจเย็นนะครับพี่ใจเย็นนะครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นมาทางนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเห็นแวบแวบเห็นแวบแวบ เห็นแวบแวบยิงโดดยิง โดดยิงไม่โดนวะเฮ้ย อุตส่าห์สเต็ปโดดยิงครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออ้อมขึ้นไปดีกว่าเนาะอ้อมขึ้นไปดีกว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขามีกี่คนด้วยนะฮะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง ผมเห็นเขาแล้วเขาเห็นผมหรือเปล่าเฮ้ย มันไม่ออกมาเฮ้ยนั่นไงขึ้นสีแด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 งเอายังไงยังไงหลบให้มิดหลบให้มิดหลบให้มิดไม่งั้นจะ จะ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 คลานนะเพื่อน ไม่งั้นจะคลานไม่รู้ตัวนะจ๊ะพ่อหนุ่ม <laughs> แล้วเพื่อนเขาอยู่ไหนครับตอนนี้เรายังไม่เห็นเพื่อนของเขาเลยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงคลานไปให้คลานไปให้เพื่อนชุบนั่นไงคลานไปให้เพื่อนชุบครับแต่ผมยิงซ้ำแล้วเนาะมีระเบิดไหมไม่มีครับคุณผู้ชมเอาเอาเอาเก็บของแบบนั้นเก็บของแบบนั้นโดดเข้าไปยัดเข้าไปโอ้โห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 ยิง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 จะวัดกับสเปซเหรอเอา <laughs> จะปั๊มยาแต่ไม่มียาโอ้โห อนาถเหลือเกินยาไม่มีโอเคไอ้ศพนี้ยาเต็มเลยฮะผมว่ามันน่าจะไปเก็บทั้งแมปมานะฮะเราเลยไม่ได้ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ได้มาสิบสี่คิวแล้วเฮ้ยกอซ่าคุณผู้ชมกอซ่ากอซ่า ได้กอซ่ามาแล้วโอ้โหเก็บของกล่องหนึ่งผมได้ยามาแปดอันเลยนะฮะโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนคนนี่โอ้โหเอาเอายิงยิงดิเฮ้ยยิงดิเฮ้ยยิงดิเฮ้ยเอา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 ยังไม่รู้ครับจังหวะนี้วิ่งเข้าใส่เลยครับเห็นอยู่หนึ่งคนนะครับมันน่าจะมีหนึ่งคนนะครับอย่ามีสองคนสามคนนะครับจะเอ๋ จะเอ๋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 โอ้โห มันวิ่งทันแฮะมันวิ่งทันแฮะเอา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  ปัง easy อะครับเออ easy อะครับโอ้โหเขาไม่ปั๊มยาครับเขาไม่มีเวลาปั๊มยาแน่นอนเลยเพราะว่าเราวิ่งตามขนาดนั้นแล้วโอ้โห
Hey.
เอ้าเอ้า โอ้ my god holy shit คุณผู้ชมครับถ้าตะกี้ผมไม่มีเกราะสี่ผมน่าจะแตกแล้วนะโอ้โห เสียววาบเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นนั่นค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 นเอาแตกครับผมแตกครับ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  โอ้หัวร้อนเลยครับจังหวะตะกี้จังหวะตะกี้ผมนี่หัวร้อนเลยฮะโอ้โห เออคุณผู้ชม ผมว่าแต่ผมจะไม่รอดแล้วนะผมว่าแต่ผมจะตายแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอเล่น เอ เค ดีกว่าเนาะเล่น เอ เค ดีกว่าครับช่วงนี้ผมติด เอ เค เนาะผมอยากฝึก เอ เค ไว้เพราะว่า เอ เค มันก็เป็นปืนหนึ่งที่ยิงยากอยู่เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม
Okay.
ตอนนี้ก็เหลือห้าคนในแมปนะฮะถ้าไม่รวมเราก็เหลือสี่คนเนาะถ้าเราฆ่าคนถ้าเราฆ่าสี่คนได้เราก็จะได้ยี่สิบคิวพอดีเฮ้ยทางนู้นทางนู้นยิงทางนู้นยิงเฮ้ยเฮ้ยยิงยิง เอ เค สับ เอ เค ไปจังหวะนี้ตั้งไอวอลแป๊บหนึ่งตั้งไอวอลแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่ามันจะยิงไม่เจ็บแต่เกราะผมแตกแล้วโอ้จังหวะนี้จังหวะนี้ สับไปสับไปครับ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 ล้มหนึ่งล้มหนึ่งแล้วแตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งแล้วยังไงยังไงเอาไอคนนั้นไอคนนั้นยังไม่รู้ว่าผมยังไม่รู้ว่าผมยิงอยู่ตรงนี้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 เอาเอายังไงเกราะไม่มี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 ยังไงปังเอาอีกคนละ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 ปังปังปัง Easy อะครับน้องๆ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราก็ได้ ยี่สิบ คิวเนาะ เออวันนี้เราก็ยิงไป ยี่สิบ คิวนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะชอบผมหรือไม่ชอบผมก็แล้วแต่เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย